สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ 1-15 มิถุนายน 2567 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของ horasat ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับก่อนอื่นก็ฝากสำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันนะครับว่าจะมีดาวยกย้ายราศีนะครับมีดาวดวงไหนกันบ้างนะครับ ดาวอังคารดาวพุธดาวศุกร์มีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังที่จะอธิบายตรงนี้ได้เลยนะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับอิทธิพลของชาวลัคนาสิงห์นะครับ จะมีอาณาเขตที่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวอาทิตย์เลข1ได้โคจรนะครับไปอยู่ในภพเรือนลาภะและเป็นตำแหน่งราชาโชคด้วยได้2ตำแหน่งเลยนะครับดังนั้นเนี่ยชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นั้นมีโอกาสที่จะมีความโดดเด่นนะครับมีในเรื่องของเสน่ห์เมตตามีการคิดการทำสิ่งต่างๆมักจะได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมนะครับมีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของคนนั้นอาจจะดูเหมือนกับให้การสนับสนุนผลักดันให้กับตัวคุณนั้นประสบความสำเร็จเนาะทำให้เราแบบทำอะไรก็เหมือนกับมีคนคอยสนับสนุนคอยส่งเสริมให้กับชาวสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์มากขึ้นเหมือนทำอะไรก็มักจะมีลาภมีผลนะครับมีเสน่ห์เมตตามีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนให้กับตัวเรานั้นไปสู่ความสำเร็จในสิ่งต่างๆที่ดีขึ้นทำให้ชาวสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์นั้นมีความโดดเด่นค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมีการเติบโตพัฒนาในหลายๆส่วนเดี๋ยวดาวพุธกับดาวศุกร์ก็จะเลื่อนเข้ามาอยู่ในภพเรือนลาภะอีกก็จะทำให้ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นั้นมีโอกาสที่จะมี ความสุขความสมหวังความบริบูรณ์มากขึ้นกว่านี้อีกนะครับ ทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของภาวะการเงินกันบ้างการเงินของชาวสิงห์คือราศีกันของด้วยดาวพุธเลข4นะครับได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนกัมมะนั่นเองดาวเนี่ยชุมนุมกันอยู่ในเรือนกัมมะทั้งหมด1 2 3 4 4 ดวงถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยชาวสิงห์อาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการคิดการทำสิ่งต่างๆอาจจะต้องพยายามแบบเหมือน จับทิศจับทางให้ถูกหรือว่าอาจจะต้องพยายามดูแลในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้มากขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าดาวการเงินเนี่ยโคจรไปอยู่ในเรือนกัมมะแปลว่าเราอาจจะขยันหาเงินแล้วก็ขยันทำงานเพื่อที่จะได้รับผลตอบแทนได้รับผลการเงินที่มีโอกาสดีๆบางคนเนี่ยอาจจะได้ปรับในเรื่องของฐานเงินเดือนเพิ่มเติมขึ้นมาได้นะครับแต่คงต้องเป็นหลังวันที่10มิถุนายนนะครับเพราะว่าดาวพุธเนี่ยจะโคจรเข้าสู่เรือน ลาภะและเป็นตำแหน่งเกษตรบดีด้วยทำให้การเงินของคุณนั้นมีความมั่นคงมากขึ้นและยังสามารถที่จะได้รับโอกาสดีๆนะครับการติดต่อการสื่อสารการดิวการประชาสัมพันธ์สิ่งต่างๆในเรื่องของการเงินนะครับค่อนข้างมาเต็มแล้วก็มีลาภมีผลมีโชคลาภมีลาภลอยนะครับสำหรับชาวสิงห์ค่อนข้างเยอะมากๆเลยถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆกับในเรื่องของการเงินเลยนะครับช่วงแรกก็ถือว่ายังโอเคยังดีนะพอหลังจากนั้นก็จะเริ่มดีขึ้นไปอีกเพราะดาวการเงินนะครับไปโคจรอยู่ในเรือนลาภะและเป็นตำแหน่งความมั่นคงความเป็นเกษตรบดีจึงทำให้ลาภผลการเงินเข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำเข้ามาแบบเหมือนกับมากมายนะครับหมุนเงินได้แบบสะพัดนะครับแล้วก็คล่องมือสุดๆเลยถือว่ามีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีกุมกับดาวประจำตัวเข้าไปอีกทำให้เกิดความสำเร็จในการเงินแบบพุ่งกระฉูดเลยทีเดียวนะครับ ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ก็จะเกิดเรื่องดีๆเกิดขึ้นมากมายมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆเลยนะครับถือว่าโอเคมากๆเลยนะทีนี้เราไปต่อกันนะครับสำหรับในเรื่องของการงานกันบ้างอิทธิพลการงานสำหรับชาวสิงห์ก็คือราศี พฤษภครองด้วยดาวศุกร์เลข6ได้โคจรเป็นตำแหน่งเกษตรบดีเห็นไหมครับโคจรอยู่ตรงนี้แล้วร่วมกลุ่มกับดาวพฤหัสบดีด้วยนะการคิดการทำการวางแผนการบริหารการจัดการค่อนข้างดูมี ความโดดเด่นนะครับแต่ก็จะมีอะไรให้เราต้องสะสางนะครับค่อนข้างเยอะหน่อยนะแต่ก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามาดาวเนี่ยมาชุมนุมกันอยู่ในเรือนกัมมะนะครับมันก็เลยทำให้ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นั้นสามารถที่จะจัดการทำอะไรหลายๆอย่างได้นะครับค่อนข้างดีแต่คุณจะเหนื่อยนิดหน่อยนะครับเพราะดาวมาชุมนุมกันมันก็จะมีเรื่องเข้ามาให้เราจัดการให้เราบริหารให้เราทำแต่มันก็จะมีโชคมีลาภนั้นกลับคืนมาหาตัวคุณเองได้ดีขึ้นด้วยเพราะว่าดาวประจำการงานนะครับโคจรมั่นคงนะครับทำให้เกิดการที่เราได้รับ ผลประโยชน์นะครับหรือว่าในเรื่องของการงานที่มีการเติบโตการพัฒนาหลังจากนั้นเนี่ยวันที่14มิถุนายนนะครับดาวการงานจะย้ายเข้าสู่เรือนลาภะเนาะก็จะทำให้ชาวราศีสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์นั้นมีโอกาสที่จะมีโชคลาภในเรื่องของการงานนะครับการงานจะได้ปรับฐานเงินเดือนแล้วยังมีโอกาสที่จะต่อยอดพัฒนาและได้รับการยอมรับการสนับสนุนการส่งเสริมที่ดีแล้วก็มีโอกาสที่จะมีความสำเร็จในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เราอยากจะ ไปในทิศทางที่ดีมันก็จะมีอนาคตนะครับที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ ตอบรับตอบโจทย์ได้แบบนี้เป็นต้นนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดูดีมากๆเลยนะครับ ทีนี้เรามาเตือนกันนิดนึงนะครับสำหรับสิ่งที่ชาวสิงห์อาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยนะครับในเรื่องของการโดยเฉพาะการขับรถขับลาหรือว่าการที่จะต้องเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการรีโนเวทนะครับการซ่อมบ้านซ่อมรถนิดนึงเนาะดาวพันธุเนี่ยโคจรไปเป็นมรณะในช่วงประมาณวันที่1ถึงวันที่2จริงๆตั้งแต่ในช่วงประมาณปลายเดือนของเดือนพฤษภาคมนะครับดาว พันธุเนี่ยโคจรเข้าสู่เรือนมรณะ อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่อาจจะมี เขาเรียกว่าอาจจะมีต้องซ่อมบ้านซ่อมรถนะครับอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ สิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องเช่นถ้าเป็นบ้านอาจจะต้องรีโนเวทนะครับหรือว่าต้องปรับเช่นกระเบื้องแตกหรือว่ามีหลังคารั่วอะไรแบบนี้ก็ต้องมา เขาเรียกว่ามาซ่อมบำรุงเนาะส่วนในเรื่องของรถก็อาจจะมีอะไรที่มันต้องแบบ ท่านอาจจะดูเช็คระยะรถหรือว่าอาจจะต้องแบบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันอะไรแบบนี้นะครับหรืออาจจะมีอะไรที่มันเป็นแบบเฉียวเฉียวชนชนก็ต้องมา เคาะสีเคาะอะไรแบบนี้นะครับมันก็ต้องมีสิ่งที่เราอาจจะต้องบำรุงและดูแลตรงนี้บ้างนิดนึงก็อย่าใจร้อนนะครับพยายามอย่าหุนหันพลันแล่นจนเกินไปอังคารราหูคู่ธาตุลมอยู่ในเรือนมรณะอาจจะคิดหรือทำอะไรเนี่ยใช้อารมณ์จนเกินไปอาจจะมีเอฟเฟกต์ตรงนี้ได้นิดนึงนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่ถึงกับ อุบัติเหตุร้ายแรงอะไรขนาดนั้นหรอกถ้าเราไม่ได้ใช้อารมณ์จนเกินไปนะครับพอหลังจากนั้นวันที่2มิถุนายนดาวอังคารจะย้ายเข้าไปสู่ในเรือนสุภะทุกอย่างก็จะ ดีขึ้นเติบโตแล้วก็พัฒนามีความมั่นคงที่ดีมากกว่าเดิมทำให้ทุกอย่างเข้าสู่สภาวะปกติแล้วดีขึ้นมากกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับบางคนอาจจะมีโอกาสได้บ้านโอกาสได้รถมีโอกาสได้ความสำเร็จนะครับหรือบางคนอาจจะมีการต่อยอดการพัฒนาที่ดีมากขึ้นด้วยนะครับหลังจากที่เราไปรีโนเวทใหม่นะครับทั้งบ้านทั้งรถเนี่ยมันก็จะทำให้เรานั้นมีความสุขกับการใช้รถที่ไม่ต้องมาแบบ มีเรื่องกังวลใจนะครับแล้วก็บ้านก็สุขสวยงามมากขึ้นแบบนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์กันบ้าง ความรักความสัมพันธ์นะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ก็คือราศี กุมนะครับราศีกุมนะดาวประจำความรักของคุณคือดาวราหูได้โคจรตกในเรือนมรณะนะครับอาจจะทำให้ชาวสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์นั้นอาจจะดูมีความรักความสัมพันธ์ที่ดูมีระยะห่างกันหรือบางคนอาจจะเป็น long distance relation นะครับอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นดูไกลกันต้องไปไปมามาไม่ค่อยอยู่ด้วยกันหรือว่าอาจจะอยู่ในกันคนละทิศคนละทางนะครับก็อาจจะต้องใช้เวลากับการดูสถานการณ์สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับแต่ว่ายังมีสิ่งที่ดีตรงที่ว่าความรักความสัมพันธ์ใครที่ดูเงียบๆห่างๆหายๆไปมีโอกาสที่ความรักความสัมพันธ์นั้นจะกลับมามีโอกาสดีๆสามารถที่จะมาเคลียร์ปัญหากันหรือว่าคุยกันปรับความเข้าใจกันแล้วทำให้ความรักนั้นกลับคืนมามีโอกาสที่ดีและความรักความสุขความสมหวังเต็มที่กับในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ความรักนั้นดูมีอนาคตที่ดีแต่ต้องค่อยปรับค่อยเปลี่ยนแปลงค่อยเป็นค่อยไปแล้วคุณจะมีอนาคตกับความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จมากกว่านี้ถามว่ามีโอกาสเลิกกันไหมอาจจะมีต่อน้อยนะครับ ไม่ได้แปลว่าดาวคู่ตกเรือนมรณะเราจะต้องเลิกกันเสมอไปแต่มันอาจจะมีระยะห่างหรือว่ามันอาจจะมี ความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะดูไม่ค่อยสอดคล้องกันเท่านั้นเองเราอาจจะต้องพยายามปรับและจูนกันให้มากกว่านี้เพื่อที่จะประคับประคองในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับมันถึงจะไปในทิศทางที่ดีมากกว่านี้เนาะก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ